สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะครับผมแล้วอยากเริ่มต้นธุรกิจ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเริ่มต้นธุรกิจอะไรดี หรือจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี วันนี้พามารู้จักกับคนหนึ่งเขาชื่อว่าพี่จ๋ายตอนแรกเนี่ยทำงานประจำเหมือนกัน แล้วก็อยากเริ่มต้นธุรกิจ และวันนี้เขามียอดขายมาได้กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน วันนี้พามารู้จักพี่จ๋ายครับ Pizzaหน้าโคน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๋ยจ๋ายนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Pizza โคนในบ้านค่ะ ตอนนี้ก็คือทำร้าน Pizza โคนในบ้านได้ปีที่ สาม แล้วค่ะ
ครับผม Pizza โคนในบ้านคืออะไรพี่
ค่ะ ก็คือเป็น Pizza ที่จากหน้าแผ่นเราทำเป็นโคนค่ะ เพราะมันแปลกใหม่
อ๋อ
ใช่
ก็คือจากหน้าที่แบบเป็นวงกลมแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
เราเอามาทำแบบโคนแบบซูชิแบบนี้เหรอพี่
ใช่ค่ะ ฟีลนั้น บางคนก็เรียกว่าโคนไอติมหรือเปล่า บางทีลูกค้ามาซื้อก็
อ่า
เอ่อ ซื้อเป็นแบบกรวย อย่างเงี้ย แต่ว่าเราเรียกกัน
อืม
Pizza โคนค่ะใช
อ่า Pizza โคนแล้ววันนี้
่ๆ
ถามถึง Pizza โคนนี่คืออยู่ในบ้านด้วย อันนี้ก็คือบ้านจริงๆของพี่จ๋ายเลยขายอยู่หน้าบ้านอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ขายอยู่ในบ้าน หน้าบ้านเลยค่ะ
โอ้แล้วขายขายยังไงครับพี่
ใช่ ใช่
แล้วขายขายยังไงครับพี่ขายเป็น
ก็ถ้าต่อโคนก็โคนละ สี่สิบเก้าบาทค่ะ
ครับผม
ก็เริ่มต้น สี่สิบเก้า แพงสุด เอ่อ ก็จะเป็นหน้า double cheese แล้วก็คือหน้ากุ้งอยู่ที่
อืม
เจ็ดสิบเก้าค่ะ
ครับผม
ส่วนมากลูกค้ากินก็คือหน้า Signature Hawaiian ค่ะใช่
อ่า ขายช่องทางไหนบ้างครับพี่ตอนนี้
เป็นดิลิเวอรีทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
อ่า Grab Robinhood ไลน์ แมน Shopee Food นะคะ
โอเค
แล้วก็ foodpanda ค่ะประมาณนี้มีทุกช่องทางเลยค่ะใช่
ครับผม อ่าก็คือมีทุกช่องทาง โอเคอ่ะเดี๋ยวเข้าไปชมหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ ในนี้ได้เลย
ว่าขายในบ้านนี่เป็นยังไงอะไรยังไง
ใช่ค่ะ เราก็จะเปิดทุกวันค่ะ นี่
ครับผมอ๋อเปิดทุกวันเลยเหรอฮะ
สิบเอ็ดโมงใช่ค่ะ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มค่ะถ้าวันหยุดก็จะแจ้งหน้าเพจใน Story TikTok ในเพจค่ะ
โอเค ครับผม
ประมาณนี้ใช่
อืมแล้ว แล้วถ้าอย่างคนอย่างแบบมากินหน้าร้านอะไรเงี้ยได้ไหมพี่
มาได้ค่ะมีโต๊ะน้อย ๆ ค่ะ มีโต๊ะน้อย
อ่า อ่าตอนนี้โอ้ยก็ชิลมากเลยนะบรรยากาศอะไรพวกเนี้ยพี่จ๋าย
ๆนั่งใช่ๆ ค่ะก็คือส่วนมากถ้าลูกค้ามา อย่างเงี้ย ซื้อแล้วก็กลับค่ะ เป็นเทกอะเวย์
ครับผมอ่า
กลับไป ใช่ค่ะประมาณนี้
โอเคก็คือแบบหมายถึงพี่แก๊ปอะไรก็สามารถมานั่งรอได้
มานั่งรอค่ะ แล้วแถม อ่า พี่ Grab มารอเราก็จะให้น้ำดื่มฟรี แล้วก็จะมีน้ำให้ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีสปอนเซอร์ด้วย
ครับผม โอ้โห
อา ใช่ค่ะ
ถือว่าบริการดีมากเลยนะเนี่ยพี่
ใช่ค่ะ อย่างน้อยเขามารอแทนลูกค้าค่ะ แล้วก็เต็มที่ให้กับลูกค้าแล้วก็พี่ไรเดอร์เลย
อ่าครับผม เออ อืมอ่ะแล้วอย่างตอนนี้ Pizza โคนในบ้านนี่มีหน้าอะไรมีทั้งหมดเจ็ดหน้าใช่ไหมครับ
นี่ค่ะ จะเป็น ใช่ค่ะ จะเป็น Signature เลย Hawaiian ค่ะ แล้วก็จะเป็นแฮมชีส
ครับผม
ไส้กรอกนะคะปูอัด
อืม
ผักโขม กุ้งชีสค่ะ แล้วก็ double cheese แล้วก็ช่วงนี้ขายดีก็จะเป็นแบบเซตเหมือนกันค่ะ
ครับ อ่าเป็นตัวไฟมี
ใช่ ค่ะ มีเฟรนช์ฟรายมีนักเก็ต
ชิคเก้นอ่า
อะไรอย่างงี้ค่ะ ใช่
มีน้ำขายด้วยน้ำปั่น
มีมีน้ำค่ะ อ่า จะเป็นน้ำชงค่ะ
โอ้
Signature ก็จะเป็นชาไทย
ครับผม
ชาเขียวค่ะเดี๋ยวไว้ให้น้องทำให้
เออ โอเค
ให้ชิม อาชาไทยชาเขียว
ได้เลยครับผม
แล้วก็ช่วงนี้มาแรงอะค่ะ
อ่ะ
ครีมชีส ชาไทยครีมชีสค่ะ
ครีมชีสชาไทยโอ้โหเดี๋ยวนี้
ใช่แต่ว่าอันนี้เอามาเสริม
ดังมากเลยนะพี่เดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ค่ะ ที่ร้านก็ขายแค่ สี่สิบ บาทค่ะประมาณนี้
ครับ
เพราะว่า หนึ่ง เราไม่เสียค่าเช่าที่แล้ว
อืม
อันนี้คือเราก็ได้
ครับ
สิทธิ์กว่าคนอื่นแล้วว่าเราขายในบ้าน
อืมอืม
ไม่ต้องกังวลค่าที่เท่าไร
ครับผม
ใช่ค่ะ
พี่จ๋าอยากรู้ว่า จุดเริ่มต้นน่ะพี่ก่อนที่จะมาเป็น
ค่ะ
Pizzaหน้าโคนเนี่ย
ค่ะ
พี่จ๋ายทำอะไรมาก่อนพี่
เป็นพนักงานประจำค่ะคือทำมาหลากหลายเลย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นธุรการ
อือ ๆ
ทำงานในห้าง เหนื่อย ทุกงานเหนื่อยอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าทีนี้เราอยากออกและเราอยากมาทำของตัวเองทีนี้เลยรู้สึกว่าระหว่างที่เราทำงานอะ
ครับ
เงินเดือนน้อยไม่พอใช้แล้วยิ่งเป็นเราเป็นเด็กกรุงเทพ
อืม ตอน
เป็นเด็กลาดพร้าว
ตอนตอนตอนนั้นได้เท่าไรพี่
ระหว่างที่เราทำงานอะ เงินเดือนน้อยไม่พอใช้แล้วยิ่งเป็นเราเป็นเด็กกรุงเทพ
อืม ตอน
เป็นเด็กลาดพร้าว
ตอนตอนตอนนั้นได้เท่าไรพี่
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
โอ้โฮ น้อยมาก
หนึ่งหมื่นสองพันบาทใช่ไม่พอแน่นอนค่ะหายใจก็ปลิวแล้ว
ไม่พอหรอกอยู่ในกรุงเทพอะ ใช่พี่
ใช่ค่ะก่อนที่จะออกคือเราทำเสริมมาตลอด
ครับ
ผลิต เอ่อ ตัวแป้งพิซซ่าโคนและแผ่นทำมาตลอดส่งให้กับลูกค้าในประเทศไทย
อ๋อ
หรือลูกค้าตามต่างจังหวัดที่เขาแบบสนใจที่อยากจะไปทำขายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็ส่งให้เขาทำควบคู่กับงานประจำทีนี้เรามองข้ามกับสิ่งที่เราทำมาตลอดค่ะ
ครับ อืม
พอเราตัดสินใจออกก็มาทำตรงนี้เต็มตัวเลย ก็คือทำร้านในบ้านเล็กๆ
อืม
ประมาณนี้ค่ะให้ให้ลูกค้าแบบสั่ง
ครับผม
ดิลิเวอรี่ เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของ Pizzaหน้าโคนอะพี่
ค่ะ
ไอเดียหรือว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมัน มันมาจากไหน มันมาได้ไง ไอเดียหรือว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมัน มันมาจากไหน มันมาได้ไง
ด้วยความที่ชอบกิน Pizza อยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออ เราจะทำยังไงให้มันแปลกใหม่ แล้วลูกค้าก็ชอบ เลยรู้สึกว่าตอนนั้นทำเป็น Pizza โคน คือจากแผ่นกลมอะค่ะเราทำให้ขึ้นโคน
ครับ
พอขึ้นโคนทีนี้ทำไส้ค่ะ
อืม
ทำไส้รสชาติชีสอย่างเงี้ยเข้าไป
อืม ครับ
แล้วก็จุดเริ่มต้นที่หนูเริ่มมาทำตัวโคนอะ จริงๆแล้วแต่ก่อนอะที่เทอร์มินอลแต่ก่อนจะมีค่ะ
อืม
น่าจะสิบปีที่แล้วหนูมองจากตรงนั้นมีขายในห้าง
ครับ อา
อ่า หนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไอเดียใหม่ ตอนนี้ไม่มีใครขายแล้วอ่า
อืมๆ อืม
เราอยากทำ แล้วเราทำการตลาดยังไงให้คนรู้จัก
ครับผม ผม
ทำการตลาดยังไงให้คนรู้จักก็
เออ
TikTok มาแรงค่ะ ทำคอนเทนต์ลงค่ะ
เออ
ลูกค้าในหมู่บ้าน ลูกค้าประจำเงี้ยมาซื้อ ส่งผิดบ้านค่ะ
ครับพี่
เพราะว่าเขาบอกแล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่เราไปส่งผิด
<chuckles> อ๋อไปส่งมาผิดบ้านเหรอครับ
ตอนนั้นอยู่กับเพื่อนค่ะ เพิ่งเป็นร้านเล็กๆประมาณเมตรครึ่งค่ะเป็นร้านเล็กๆใช่ใช่ค่ะ
ครับผม ก็ก็คือยังอยู่ตรงนี้แล้วเปล่าครับ?
อยู่ตรงเนี้ยแค่ร้านเล็กๆไม่ได้มีแบบนี้เลย
อืม
เป็นโต๊ะ แล้วก็เป็น
ครับผม
kiosk เล็กๆ แค่นี้เอง ไม่ได้มีน้ำ
เออๆ
ไปส่งให้เขาเลยบ้านค่ะ
อืม
เขาอยู่ร้อยทับห้าหก ไปส่งร้อยนู่นเลยข้างในเลยเขาก็จะว่าแบบยายอยู่นี่บ้านหลังนี้ก็เป็นไวรัลค่ะ
<laughs> ครับผม เออ ครับผม
คนดูประมาณสี่แสนกว่า
อา
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของตัวที่แบบว่าลูกค้ารู้จักเลยก็มาเรื่อยๆ
อ๋อ อืม อืม
มาจาก
ครับ
คลิป TikTok แล้วก็ใน ไอ จี ในเพจลูกค้ามาประมาณเนี้ยค่ะทำให้โอเคเราขายดีเลยตั้งแต่นั้น
อือๆ อืม
แล้วก็รายการต่างๆก็ติดต่อเข้ามา
อืม
จนทุกวันนี้ก็อยู่ได้เพราะลูกค้าแล้วก็ที่รายการที่ติดต่อเข้ามาด้วยค่ะ
ครับผม <chuckles> ครับผม เออ อ๋อแล้วก็กลายเป็นรายการเราเนี่ยมาล่าสุด <chuckles> คือทุกคนเขามาสัมภาษณ์เราหมดแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles>
โอ้โฮ มีเรา
ได้ค่ะ
โอเคครับอา
ใช่ค่ะ
อันนี้มีอะไรไหมครับ เดี๋ยวลองชิมหน่อยได้ไหมครับ ขอลองชิมหน่อย
ได้ได้ได้ค่ะ
อา เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
นี่นี่ ใช่ค่ะเป็นตัวโคนเป็นแบบนี้เลย
อืม ซึ่งตัวโคนแบบเนี้ยพี่จ๋ายก็
ใช่ค่ะ นี่ตัวโคน
ก็คือขายส่งด้วย
ขายส่งด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่แบบอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลหรืออยู่ไกลอยากมาทานก็มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
อืม ครับผม
ใช่ แต่ว่าส่วนมากก็คือลูกค้าก็จะมาเรียนก็ไปเปิด
อา
ไปเปิดขายกันค่ะบางคนมีสูตรอยู่แล้วขาย
โอเค
Pizza อยู่แล้ว อยากเอาโคนไปเสริมก็ที่ร้านขายค่ะ
อืม
ทำเองผลิตเองแล้วก็ขายเองเลยค่ะใช่
อ๋อ อืม โอเคไอ้พวกนี้มันอยู่อยู่ได้นานไหมครับ shelf life มัน
อ่าจริง ๆ อยู่ได้นานไหม ก็คือเหมือนขนมปังทั่วไปเลย เป็น แต่ว่าเขาเป็นแป้ง Pizza ค่ะซึ่งถ้าสมมุติเราทำเสร็จวันเนี้ย
ครับ
อยู่ข้างนอกได้เต็มที่ก็คือ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้เก็บยังไงครับพี่
อันนี้แช่ช่องธรรมดาอยู่ได้ สองถึงสาม อาทิตย์ค่ะ
โอเค
ถ้าแช่ฟรีซสามสิบ
ครับ
วันค่ะ เต็มที่เลย
โอเค
เป็นเดือนเลยค่ะ ประมาณนี้ก็แช่ได้ค่ะ
อืม
ใช่ตัวโคน
โอเค ได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองชิม Pizza
อันนี้ก็จะมีแบบเป็นมินิด้วยค่ะ
อ่า
อา ลอง
แบบเบอร์เกอร์อะครับ
อ่า จะเป็นตัวแบบว่ามินิอันเล็กอย่างงี้ๆ
อ๋อไอตัวมินิอันเล็กแบบนี้
ๆ ๆ ๆค่ะ ใช่ ตัวนี้เซต combo ขายดีค่ะ ก็จะเป็นน้องมินิอันเล็ก
อืมไม่เหมือนเล็กอ่าก็จะแบบกินได้เลยอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เท่าฝ่ามือ จริง ๆ อะ ตัวแป้งอะกินได้เลยเหมือนกันค่ะ มันสุกมาประมาณ
นะ อ่าประมาณนึงแล้ว
ประมาณหนึ่งแล้ว ใช่ กินได้ค่ะกินได้
กินชัวร์ชัวร์ปะเนี่ยพี่ผมชิมจริงนะ
ใช่ <laughs> กินได้จริง ๆ กินได้จริง ๆ ทำหน้าแบบงง ๆ อยู่ <laughs> กินได้จริง ๆ ทำหน้าแบบงง ๆ อยู่
<laughs> กินได้กินได้
กินได้ค่ะ กินได้
กินได้จริงๆนะคุณผู้ชมอันนี้ครับ
กินได้กินได้ค่ะ อันนี้จะเป็นแป้ง
อืมอืม
อ่า มินิค่ะ เป็นแป้งมินิจะมีความหอม
อืม
แล้วตัวแป้งจะนิ่มอยู่แล้วใช่ค่ะ
เออใช่ เนี่ยหอมมากนะพี่แล้วก็นิ่มด้วยหมายถึงถ้าอันเนี้ยเราก็ไปใส่พวกไส้
ใช่
Pizza ต่ออันนี้น่าจะอร่อยเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เวลาส่งให้ลูกค้าเราก็จะแพ็กแบบนี้ อันนี้จะเป็นแผ่นค่ะ
ครับผมอืม
อันนี้จะเป็นแผ่นเนาะ ตัวโคน แป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ทุกคนก็ยังมีแผ่นใหญ่ด้วย
ชึบ มี มีค่ะ มีแผ่นใหญ่ด้วย ถ้าลูกค้าอยู่ใน กทม. หรือปริมณฑลน่ะค่ะ
ครับ
เราส่ง Mass ได้ Lalamove ค่าส่งก็คิดตามระยะทาง
อ๋อ โอเคก็คือส่วนมากจะส่งแมสกับ
ใช่
Lalamove มากกว่าเนาะพี่เพราะว่ามัน
ใช่ใช่ค่ะ
มันในนี่ใช่ไหมมัน
เขามีกล่อง เขามีตัวรัด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปถึงภายในวันเลยแต่ว่าถ้าลูกค้าอยู่ตามต่างจังหวัด
โอเค อืม อ๋อ
เราก็ส่งขนส่งให้ก็คือแพ็กแบบนี้ไปก็มี
อ๋อโอเคครับ
bubble ปิดให้ไปอย่างดีค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็อาจจะมีบ้างกระแทกนิด ๆ หน่อยๆ
อืม
แตกหักราเสียหายเราเคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือพอถึงลูกค้า ลูกค้าส่วนมากเขาก็จะถ่ายคลิปวิดีโอเนาะ เหมือนเราสั่งของก็
ถ้าไม่สมบูรณ์พี่ก็เคลมให้
เคลมให้ค่ะยกเว้นแบบลูกค้าไม่มีวิดีโอเลย
โอเค
ก็เราต้องมาดูสมเหตุสมผลไหม อย่างเงี้ยค่ะเคลมให้อยู่แล้วประมาณนี้
อืมอืม ครับพี่ โอเค ครับผมอุ้ยมาแล้ว Pizza หน้าโคน
อันนี้ชิมได้เลยค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตชิมนะพี่
ได้เลยค่ะ
แล้วกินกินไงพี่ก็ดึงออกมา
ก็ดึงได้ค่ะ งับเลย
ร้อนเลยอ่ะพี่
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าอ่า
<chuckles>
อืมอืมอร่อยเลยพี่
บางที อ่า บางคนจะชอบติดกินซอสก็ราดก็ได้ค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าที่ร้านก็คือซอสมันเข้มข้นอยู่แล้ว ก็คือไม่ต้องราด
แต่ผมอะ ผมมาชอบแบบนี้มากเพราะว่าปกติผมไม่ได้กินหวานขนาดนั้นหมายถึงเราดูแลสุขภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยพี่ผมรู้สึกมันมันเข้ากันพอดีกับตัวแป้ง
อ้อ ตัวเครื่อง ตัวแป้งใช่
ใช่แล้วมันก็มันกำลังแบบเหมาะสมกันพอดีอะไม่หนักเกินไปไม่อะไรเกินไปแล้วแค่แป้งก็คือพออบเสร็จปุ๊บกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน
อา ใช่ค่ะๆคือตัวโคนก็จะเป็นฟีลแบบนี้ค่ะ
ผมรู้สึก
กรอบนอกฉ่ำใน
อืม อืมอืมอืมออร่อยเลยครับพี่จ๋าย
เดี๋ยวให้ชิมทั้งหมดเลย
<laughs> โอเคครับวันนี้พี่จ๋ายเขาทำให้ชิมทุกรสเลย
<chuckles> ใช่ๆทำให้ชิมทุกรสเลยค่ะ
ได้ครับผม
<chuckles>
อยากคุยต่ออะพี่ว่า
ได้ค่ะ
คือแบบเราพอพี่จ๋ายทำมาใช่ป่ะตอนตอนนี้ได้ได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะพี่
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ตอนนี้ได้ได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะพี่
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
โดยประมาณใช่ไหม
แต่ว่ายังไม่หักค่าใช้จ่ายนะ <chuckles> เดี๋ยวใช่ใช่ใช่ค่ะโดยประมาณค่ะใช่ๆ
อ่ายังไม่หาค่าใช้จ่ายอืมหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทอู้หู ครับผมก็ถือว่าถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลยนะพี่จ๋ายแล้วอยากรู้ว่าจุดอะไรที่ทำให้
ใช่ค่ะใช่
Pizzaหน้าโคนมันขายดีอ่ะพี่
อาจจะเป็นเพราะคลิปค่ะ ทำคลิปลงใน
อืม
TikTok ค่ะ คนเห็นเหมือนชีวิตเราอยู่กับคอนเทนต์ด้วย
ทุก
ในชีวิตจริงอยู่กับคอนเทนต์ด้วย
ครับ
คือเราถ่ายคลิปลง ตัดต่อลงใน
อืม
TikTok ไม่ว่าจะในเพจหรือในไอจี อย่างเงี้ยคนเห็นก็น่ากินมากกว่าในรูปอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
คือแค่รูปมันดูน่ากิน แต่ว่าตอนนี้ TikTok มาแรง
เออใช่ TikTok มาแรงมากอ่ะจริงพี่
ต้องเป็นคลิปวิดีโอใช่ต้องเป็นคลิปวิดีโอค่ะ ฉะนั้นพอคนเห็น เออ น่ากินอะอยู่ที่ไหน
อืม
เฮ้ย อยู่ไม่ไกลบ้านเราเลยเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวมา
อย่างพี่จ๋ายทุกวันนี้ทำวันละกี่คลิปพี่
เอ่อ ถ้าตัดไว้ค่ะสำหรับตัวเองก็ไม่ต่ำกว่า
อืม
สิบ คลิปค่ะ แต่อยู่ที่ว่าจะลงมากลงน้อยในแต่ละวันใช่
อืมอืมอืม
แต่บางทีก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกก็มีค่ะก็อาจจะใส่เพลงที่ว่าเราไม่ติดลิขสิทธิ์
โอ้โห อืมอืม
อะไรเงี้ยลงไปก็
ครับ งั้นอย่างนี้แปลว่ามีบางวันก็ลงถึงสิบคลิปเลยอย่างเงี้ยพี่
มีมี มีค่ะ
จริงเหรอก็เยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ๆใช่ค่ะ แต่ว่าบางวันก็ลงแค่คลิปหนึ่งก็มีค่ะแต่ว่าอาจจะฟลุก
ครับ
ๆ ลงแค่คลิปเดียว แต่ว่าก็ติด viral ก็มีค่ะใช่
เออเท่ากับว่าเหมือน strategy ตอนเนี้ยหรือว่ากลยุทธ์ตอนเนี้ยมันเน้นจำนวนมากกว่าป่ะพี่ในใน
อ่า ตัวใน TikTok
TikTok กลยุทธ์ตอนเนี้ยมันเน้นจำนวนมากกว่าป่ะพี่ใน
อ่า
ใน
ตัวใน TikTok ใช่ค่ะ
TikTok
คนดูเยอะเขาก็เหมือนดันคลิป อ่าประมาณนี้มันก็มีส่วน
อืมอืม
บางคนก็อาจจะไปลงเรียนคอร์สอะไรก็แล้วแต่ แต่ของจ๋ายคือไม่เคยลงเลย
อืมอืมอืม
ก็ใช้วิธีความเป็นตัวเองว่า
อืม
เออเราพูด
ครับผม
เราบอกว่า เออ เราทำอะไรอยู่ตอนนี้
อืมอืม
อ่า Pizza โคนทำหน้าอะไร ผักโขมสูตรที่ร้านไม่ใส่หอมนะ
ครับพี่ เออ
อะไรอย่างเงี้ย บางคนไม่กินผักเราก็จะบอกไปในทริกแต่ละครั้งหรือบางทีหัวคลิปก็สำคัญน่ะ
อืมอืม ครับ
ตั้งหัวคลิปไปเลยว่า
อืมอืม
อ่า Pizza โคนในบ้าน อ่ากำไรต่อวัน
อืมอืม
ห้าพัน บาท แต่บางคน เฮ้ย ห้าพัน ยังไงอะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาขยายความต่อได้
อืมอืมอืม
อา ห้าพัน ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะ เราขายได้กี่คนต่อวัน
อืม
อะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
ครับผมอืม
ประมาณนี้
ครับแปลว่าตอนนี้ก็คือเน้นที่ TikTok อย่างเดียวเลยถูกป่ะฮะ
ก็ทุก ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
TikTok เพจ ไอจี ค่ะประมาณนี้
อ๋อที่จริงมีหมดเลย
มีหมดเลยค่ะแต่ส่วนหลัก
ครับผม
ๆ ก็ลง TikTok พอลง TikTok ทุกอย่างก็ต้องไปเชื่อมกันไปหมดเลยค่ะ
อืม ครับ
ก็ลง
อยากอยากให้พี่จ๋ายแนะนำหน่อยว่า
ได้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าคนที่เขาอยากเริ่มธุรกิจนะวันเนี้ยทั้งที่ว่าโอเคตอนนี้เขาอาจจะทำงานประจำอยู่เขาไม่รู้จะทำอะไรดี
ได้ค่ะ อา
เป็นพี่จ๋ายพี่จ๋ายอยากจะแนะนำพวกเขายังไงบ้างพี่จ๋ายอยากจะแนะนำพวกเขายังไงบ้าง
ไม่ว่าอยากจะขายอะไรค่ะ
อืม
ก็คิดว่าถ้าอยากทำอะไรให้เราศึกษาก่อน ถ้าลงทุนไม่เยอะทำเลยเชื่อหนู
อืมอืม อืม
เพราะว่า
อืม
ยังไงก็ได้อยู่แล้ว แต่เราต้องดูว่าเราขายใคร แหล่ง
ครับ
เด็ก ผู้ใหญ่ อะไรอย่างงี้ แต่ว่าอย่างถ้า
เออ
ถ้ามองจากตัวเองคือจ๋ายขายในบ้าน คือยึดเลยว่า เออ ฉันออกจากงานต้องขายอะไรในบ้านแล้ว
อืมอืม
ที่แบบว่ามันต้องได้รายได้แล้วแต่ว่าใช่
อืมแล้วมันลงทุนน้อย
เพราะว่าคิดแค่ว่า ตอนนั้นคิดแค่ว่าได้กำไรวันละ สามร้อย ก็ดีใจแล้ว
เออ
อา แต่ว่ามันเกินฝันแล้ว
เพราะว่ามัน มันเพราะมันก็ cover ไอ้เงิน่รายเดือนที่เราได้อยู่แล้ว
ใช ใช่ค่ะแค่ว่าให้มันคล้องกัน แต่ทีนี้พอเราออกจากงาน ทุกอย่างมันก็แป๊บเดียวเลย
อืมอืม
สาม เดือนแรกก็มีขายไม่ได้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าอยากจะบอกคนที่อยากจะทำ ถ้าสมมุติจะเป็น Pizza โคน คือแค่กำเงินมา สี่ ร้อยห้าสิบ บาทก็
อืม
ขายได้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็จะมีเป็นชุดให้ว่าได้โคนไป
ครับผม
สิบ โคนแป้งแผ่นขนาดเท่าไร
อืม
ๆ อย่างเงี้ย คือเอาไปทดลอง หลังจากนั้นเอาไปทดลองถ้าขายแล้วได้กำไรมาหรือแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะขายแบบไหนก็มา
ครับ อืม อืม
มาต่อได้มาต่อยอด
ครับ
คือเรียนออนไลน์ก็ได้หรือลงดัวต่อตัวต่อตัวกับจ๋ายก็ได้
อ๋อ อ๋อคือ คือตอนเนี้ยนอกจากพี่ พี่จ๋ายจะขาย Pizza หน้าโคนแล้ว
ค่ะ
ยังมีสอนคอร์สออนไลน์ด้วย
มี มีค่ะ ก็จะเป็นออนไลน์ก็คือ
มีสอนคอร์สออนไลน์ด้วย
มี มีค่ะ ก็จะเป็นออนไลน์ ก็คือเรียนแต่งหน้า Pizza โคนและแผ่น จะไม่ได้สอนทำแป้งนะคะเพราะว่า
ครับผม เออ
เอ่อ สำหรับลูกค้าที่แบบสะดวกรวดเร็วเนาะฉะนั้นคือถ้าลูกค้าสะดวกก็คือมาเรียนกับเราได้ค่ะ
ๆ ครับ อืม
ก็ตัวต่อตัวกับออนไลน์ ออนไลน์ก็จะเป็น
ครับผม
สี่ร้อย บาท เรียนแต่งหน้า Pizza โคนและแผ่น ก็จะมีบอกเลยว่าแต่ละหน้าทำยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็มีบริการหลังการขาย
อืม
ก็คือเช่น
อา
เราเข้ากลุ่มมาแล้ว ก็จะมีแอดมินให้สอบถามได้ตลอดเลย
อืม
มีรูป
อ๋อ
มีวิดีโอ มี อ่า ต่างๆให้ใช้ป้ายเมนู
ครับ
รูปภาพที่ไม่ติดโลโก้ร้าน
อืม
เพราะว่าเราไม่มีแฟรนไชส์ ลูกค้าเอาไปลงได้เลย
อืม ถ้าเกิด ถ้ากว่าตอนเนี้ย คือนอกจากพี่ พี่จ๋ายอะจะขาย Pizza หน้าโคนแล้วถูกเปล่าพี่
ค่ะ
คือพี่จ๋ายเปิดสอนออนไลน์ทำ Pizza
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ขายแฟรนไชส์
ไม่ขายแฟรนไชส์ค่ะ
ใครอยากมาเรียนเนี่ย แล้วเอาสูตรไปใช้อะได้เลย
ได้เลย แต่ว่าไปตั้งชื่อตัวเองใช่
แล้วไปเปิด ไปตั้งชื่อตัวเองได้เลย ไม่ได้ขายแฟรนไชส์อ๋อแต่ว่า
ถูกต้องถูกต้องค่ะ เพราะว่า
แต่ว่าเราขายไอ้ตัว
แป้งพิซซาโคนกับตัวสปริง
แป้ง Pizza ให้
อานี่ที่ร้านมีขายอันเนี้ยคือครบจบเลย
อืม อาเออ ๆ เออ ครบจบเลย
แต่ก็จะมีบอกว่าวัตถุดิบใช้แบบไหนอร่อย
อืม ครบจบเลย
แต่ก็จะมีบอกว่าวัตถุดิบใช้แบบไหนอร่อย
อืม
เช่น ที่ร้านใช้ไส้กรอกไก่หนังกรอบ
ครับ
แต่ลูกค้าบอกชอบใส่ไส้กรอกธรรมดาอะได้หมดเลยแล้วแต่ไป
อืม อ่าเขาก็ไป customize ได้เลย
adapt อ่าสมมุติเรียนสูตรนี้ไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม มี สาม สูตรให้
อืม
แต่ลูกค้าแบบเออชอบสูตรที่ หนึ่ง ก็แล้วแต่ค่ะใช้สูตรที่
ครับผม
หนึ่ง ก็ได้แบบนี้เลย
อือ ๆ
อ่า บางคนชอบหวาน บางคนชอบเปรี้ยว อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จัดได้เลย
เออ
อา
อ๋อ เออ เฮ้ย ผมว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากเลยนะพี่คือคือนอกจากว่าลงทุนให้ได้น้อยก่อน
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบ
ขายหน้าบ้านก็ได้
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้ออนไลน์มาหมดแล้วแล้วพี่ก็
ใช่ค่ะมาแรง
พอขายหน้าบ้านทำคลิปลงทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากขาย Pizza หน้าโคน แล้วก็ยังไปขายเป็นคอร์สออนไลน์ต่อได้ มันต่อยอดได้
ใช่ค่ะต่อยอดได้ ต่อให้ลูกค้าเรียนกับเราไปแล้ว
อา
ทำแบบเราได้ไหม ก็คือลูกค้าได้
อืม
ส ตรงนี้ไปแล้วความรู้ไปแล้ว
ครับ
ลูกค้าก็จะไปขายของลูกค้าอีกทีหนึ่งก็ได้
อืม
หรือบางทีแบบกินไปแล้ว อุ๊ย รู้แล้วว่ารสชาติเนี่ยเขาใส่อะไรบ้างจะผลิตเองก็ไม่ติดค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้มีแบบลิขสิทธิ์ในการว่าห้ามผลิตเหมือนนู่นนี่นั่นยกเว้นแค่อย่ายกโลโก้
อืม อืม
ยกชื่อไป อันนี้มันก็จะการแบบไม่ได้แล้วก๊อบปี้ไปแล้วใช่
อ๋อครับผม อาอันนี้มันก๊อบปี้ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ให้ลูกค้าคิดชื่อแบรนด์
ครับ
อะไรอย่างงี้เองได้เลย
อืม ตอนที่พี่จ๋ายเพิ่งมาเริ่มทำใหม่
ค่ะ
ๆ ไอ้ สาม เดือนแรกที่พี่จ๋ายบอกว่าเจออุปสรรคเยอะ ๆ ไม่มีคนซื้อ อยากรู้ว่าตอนนั้นเจออะไรอะพี่
<chuckles>
แล้วแบบ
ก็ตอนนั้น
เราผ่านมันมาได้ยังไงอะ
ตอนนั้นคือ
เจออุปสรรคเยอะ ๆ ไม่มีคนซื้อ อยากรู้ว่าตอนนั้นเจออะไรอะพี่
<chuckles>
แล้วแบบ
ก็ตอนนั้น
เราผ่านมันมาได้ยังไงอะ
ตอนนั้นคือพอออกจากงาน ใช่ไหมคะ มีเงินติดตัวแค่ หนึ่งพัน บาท
อืม
อ่า เพราะว่าเราแบบตัดสินใจแล้วว่าจะทำตรงนี้เนาะ หนึ่งพัน บาทนั้นไปซื้อ อ่า พวกอุปกรณ์เนี่ยค่ะ อ่า หม้ออบก็ได้ หกเก้าเก้า เนาะ หม้ออบลมร้อน
ครับ
แล้วก็ที่คีบสปริง
อืม
พวกอุปกรณ์ต่างๆก็คือจากในบ้านและครัวในบ้านและของเราแล้วก็มาตั้งโต๊ะแค่นั้นเอง
ครับผม
แต่สิ่งที่เจอคือ
อืม
สาม เดือนแรกเราขายไม่ได้ เพราะว่า หนึ่งการตลาดมันไม่มีใครหรอกที่ลงปุ๊บแล้วแบบได้เลย
อืม
เราไม่ได้ใช้เงินในการ
อืม ใช่ๆ
ทำ ไม่ได้ใช้
เราไม่ได้มีเงินยิง Ad
ใช่ ไม่ได้มีเงินยิง ad เพราะว่าทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมด แต่เราต้องดูความเหมาะสมว่าถ้าเราลงไปแล้วอะ
ใช่ครับ อืม
เราลงเจาะกลุ่มแบบไหน
อาใช่
เราไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น ฉะนั้นเลยอาศัยแบบลงขายในกลุ่มหมู่บ้าน
ครับพี่
โพสต์ขายใน Facebook ในกลุ่มละแวกใกล้เคียงเราหรือแบบว่าเราส่งฟรีในซอยเราหรือละแวกใกล้เคียงแบบนี้ค่ะแล้วก็ขยับขยายมาคอนเทนต์
อืม ครับ ครับพี่
TikTok
อืม
อ่า ไล่ดูคลิปคนอื่นว่า เอ้ย เขาทำแบบไหน ทีนี้เราก็มาปรับของเราค่ะ
อืม
ที่ขายไม่ได้ก็คือตั้งร้านปุ๊บ เปิด Delivery แรกๆ ไม่มีใครรู้จักอยู่แล้วนั่งเงียบเลยค่ะ
อือๆๆ
สาม เดือน นั่งเงียบเลยค่ะ สาม เดือน แต่ก็ไม่ล้มเลิก
<chuckles>
เพราะไม่อยากกลับไปทำงานประจำแล้วไม่อยากไปเป็นลูกน้องใครแล้ว
อืม ครับ
เพราะว่าคนเราก็ร้อยพ่อพันแม่ ฉะนั้นรู้สึกว่าพอตัวเองได้ก้าวออกจากที่เป็นพนักงานประจำหรือเป็นลูกน้องใครแล้วอะ
อืม อืม
เลยรู้สึกว่าทำตรงนี้มัน มัน work สำหรับเราแหละ
มันสบายใจ
ใช่ต่อให้เราได้กำไรน้อยอะ อยู่บ้านเอาจริงๆกินข้าวที่บ้านก็ยังได้
ครับผม ครับ
ถ้ากำไรณตอนนั้นยังไม่ได้
อืม
คิดแค่นั้นค่ะ ก็เลยต่อยอดมาเรื่อยๆ
อืม
นั่นคืออุปสรรคเลย
ครับผม
ก็มีหลากหลายค่ะ พอคนเริ่มเห็นบางทีก็มีก๊อปอะไรอย่างเงี้ยไปก็มีแต่ว่าเราก็จะใช้การพูดคุยก่อนว่าแบบ
อือๆ ๆ
เออ เอามาจากไหน เห็นจากไหน เราก็ประนอมกันไปได้
ครับ
ประมาณนี้ใช่
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
อาแต่ผมว่าเอาจริง
อืม
ๆ ถ้าใครสนใจ ร หรือว่าอยากจะไปทำตามจริง ๆ เนี่ย เอาจริง ๆ มาเรียนกับพี่จ๋ายดีกว่ามาเรียนกับเจ้าของสูตรโดยตรง
ใช่ใช่ค่ะยินดียินดีมาก
แล้วแบบ เฮ้ย ไม่ชอบตรงไหนเอาไป adapt อย่างเงี้ย ยังดีกว่าอีกอะพี่แล้วพี่จ๋ายทุกวันนี้เปิด
ๆใช่ใช่ค่ะยินดี
เปิดคอร์สเรียนเท่าไรนะครับ?
อ่า ถ้าเป็นออนไลน์ สี่ร้อย บาทค่ะตัวต่อตัว
อืม
หนึ่งพัน บาท
อา ตัวต่อตัวก็คือมาที่ร้านนี้ได้เลย
อ่า มาเรียนตัวต่อตัวเลย ใช่ค่ะ ก็จะมีน้องที่ร้านช่วยสอนได้ แล้วก็หนูก็จะอยู่คอยถามลูกค้าถามมา
ครับผม อ๋อ
เราก็ช่วย ช่วยกันค่ะใช่ค่ะ
ครับอืม
ช่วยกันประมาณนี้
เออ ครับผม อะ อันนี้ก็คือสอบถามพี่จ๋ายไปแล้วแล้วก็ให้พี่จ๋ายแชร์เรื่องราวแล้ว
ค่ะ
อยากรู้ว่าเรื่องราวในอนาคตของ Pizzaหน้าโคนจะเป็นยังไงต่อพี่ อยากรู้ว่าเรื่องราวในอนาคตของ Pizzaหน้าโคนจะเป็นยังไงต่อพี่
ก็คือก็ยังมีสอนออนไลน์อยู่นะคะ ยังไม่มีปิดเนาะ แล้วก็จะมีตัวต่อตัว
ครับผม
แล้วก็อนาคตที่บ้านก็จะทำเป็นอาจจะเป็น home Pizza โคนในบ้าน เป็นคาเฟ่พิซซ่าโคนในบ้านค่ะให้ลูกค้าได้มานั่งได้มากขึ้นอ่า
อา ครับผม อืม
มีขยับขยายมากขึ้นค่ะ
ครับ
ก็ฝากติดตามค่ะ ประมาณนี้ค่ะใช่
โอเค ได้เลยครับก็ยังไงขอให้พี่จ๋ายประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
รอ ทางเราก็จะ จะรอดู
ได้เลยได้เลย
ผลงานต่อไปของ Pizza หน้าโคนนะครับผมแล้วก็วันนี้ยินดีมาก
ค่ะยินดีมากๆค่ะ
ๆ ที่พี่จ๋ายมาแนะนำเรื่องราวมาแชร์
ค่ะ
story ของตัวเองเผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ยังไม่กล้าออกมาทำอะไรของตัวเอง
ยินดีมากๆค่ะ
ได้ออกมาทำอะไรของตัวเองครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปทำอะไรของตัวเองเนี่ย
ได้
ก็อยากให้ศึกษาเยอะ ๆ ดูจากประสบการณ์ของผู้ที่เขาผ่านมาแล้วว่าเขาเจออุปสรรคอะไรบ้าง
ใช่
แล้วก็ผ่านมันมาได้ยังไง
ฝากร้านนะคะ Pizzaโคนในบ้านนะคะ มีสาขาเดียวค่ะ อยู่ที่ลาดพร้าว แปดสิบสามนะคะไม่มีแฟรนไชส์นะคะ
ครับผม
ลูกค้าอยากเรียนออนไลน์หรือตัวต่อตัวก็สอบถามเข้ามาในเพจหรือใน TikTok ได้เลยนะคะ มีอยากลองทานก็ Delivery ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็ส่งฟรีลาดพร้าว แปดสามแปดเจ็ดค่ะไปส่งเองเลยอ่าค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
ครับผม โอเคครับ โอเคขอบคุณมาก ๆ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ